มาครับโชว์ให้พี่มันดูหน่อย
ว้าว
ไม่ใช่ ไม่โชว์อันนั้น
อย่า
โชว์กันเล่นเกมอ๋อ
ไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้าม
โอเคครับเวลาสระผมใช้อะไรครับ
ยาสระผม
ไม่ใช่สีหวานหวาน
ใช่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 
อะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
แชมพู
ถูกต้องครับ
เอาคูปองส่วนลดจาก Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปซื้อแชมพู
ถูกครับ
โอเค
เออเวลากลับบ้านเรานั่งเลยครับ
เอ่อแท็กซี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
ห้องละห้องละไม่ในในบ้านในบ้านห้องรับแขก
อ๋อโซฟาโซฟาเอาคูปองส่วนลดจาก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปซื้อโซฟา
โอ้ไม่รู้จักครับ
อุ้ยอุ้ย คืออะไร
นั่นไม่ใช่อันนั้นเสียง
เสียงดังอะไรครับ
ครับครับ
ข้ามเหรอ
เวลาเวลาเรา ใส่แว่นตาสีดำ
แว่นตา อ๋อแว่นกันแดด
ถูกต้องครับ
เอาคูปองส่วนลดจาก Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปซื้อแว่นกันแดด
ผู้หญิงใส่
เสื้อใน อะไรอะ อะไรอะ ยกทรงยกทรงยกทรงเอาคูปองส่วนลดจาก Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปซื้อยกทรง
เออ เออขนมที่เป็นแบบอยู่ในหลุมอะ
ขนมครก
อ่าเอาขนมออก
ครก
เออ
เอาคูปองส่วนลดจาก Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปซื้อครก
อ่าเขียนกระดานนะครับ
อ่า
กระดานสีขาวภาษาอังกฤษ
อะไรวะเรียกว่าอะไร
กระดานสีขาวภาษาอังกฤษถูกต้องครับ
ไวบอร์ด เอาคูปองส่วนลดจาก Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปซื้อไวบอร์ด อะไรอ่ะ
สีเขียวๆที่
สี
ที่ข้อมือครับ
อะไร
อ่ะข้ามครับข้าม
มรกตแหละ
ข้าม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 
คนสมัยก่อนถืออะไรครับไว้ส่องไฟครับ
อ่าตะเกียง
ใช่ครับ
เอาคูปองส่วนลดจาก Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปซื้อตะเกียง
ละลายแม่น้ำ
เออ
ตำน้ำพริก
ใช่ เฮ้ย
แล้วเรียกความน้ำมิว
ก็สำหรับรอบจริงของน้องวินได้ไปเจ็ดคะแนนนะครับ <laughs> พี่ขอโทษด้วยจริงๆ